สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เจอกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองนะครับ ในการเรียนรู้รูปแบบ On Demand ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา คุณครูขอชี้แจงกับนักเรียนว่า เมื่อภาคเรียนที่หนึ่งนั้น คุณครูได้จัดการเรียนการสอนในสาระที่เป็นสุขศึกษาเสียเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้จัดกิจกรรมทางพละศึกษาให้กับนักเรียนเลย เพราะฉะนั้นในภาคเรียนนี้ คุณครูขอเน้นเป็นการจัดกิจกรรมทางพละศึกษาเป็นหลักนะครับ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย และก็เพื่อลดน้ำหนักของร่างกายของนักเรียนนะครับ ดังนั้นในการเข้าเรียนกับครูในวันนี้ นักเรียนจะต้องร่วมทำกิจกรรมการออกกำลังกายร่วมไปกับคลิปการสอนของครูด้วยนะครับ ครูจึงขอให้นักเรียนได้เตรียมตัวเองในเรื่องของการแต่งกาย เพื่อที่จะพร้อมในการออกกำลังกาย และเตรียมสถานที่ที่จะปฏิบัติกิจกรรมการออกกำลังกายให้พร้อมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายกันนะครับ ครูขอให้นักเรียนได้เรียนรู้ประโยชน์และความสำคัญของการออกกำลังกายก่อนนะครับ
ปัจจุบันนี้วัยรุ่นมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน และไม่ค่อยใส่ใจในการออกกำลังกายเท่าที่ควร สุขภาพที่ดีส่งผลให้ระบบการทำงานของร่างกาย และภูมิคุ้มกันโรคทำงานได้อย่างปกติ ส่วนใหญ่วัยรุ่นมักจะใช้เรื่องของเวลา ความเหน็ดเหนื่อยจากการใช้ชีวิตประจำวัน มาเป็นข้ออ้างในการไม่ออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร ถึงแม้จะรู้ว่าสุขภาพสำคัญต่อร่างกายมากแค่ไหน ต่อไปเรามาดูถึง สิบ ข้อดีของการออกกำลังกายกันบ้างดีกว่า หนึ่ง ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้กล้ามเนื้อแต่ละส่วนแข็งแรง สอง ทำให้นอนหลับสบายมากขึ้น การออกกำลังกายในช่วงเย็นช่วยให้พักผ่อนได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมีผลโดยตรงกับระบบประสาท สาม ทำให้ผิวสดใส การออกกำลังกายช่วยนำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายได้มากขึ้น หากได้รับออกซิเจนมากเพียงใด ก็จะช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระได้มากขึ้นเท่านั้น สี่ ช่วยชะลอความเสื่อมของสมอง สมองก็เหมือนกับอวัยวะส่วนอื่นๆ ที่มีการเสื่อมลงตามวัย แต่การออกกำลังกายช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ ห้า เพื่อป้องกันโรค การออกกำลังกายสามารถป้องกันโรคได้หลายชนิด โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของอวัยวะอันเนื่องจากการมีอายุมากขึ้น หก เพื่อการเจริญเติบโต การออกกำลังกายจัดเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโต เด็กที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย แต่มีการกินอาหารมาก อาจมีส่วนสูงและน้ำหนักมากกว่าเด็กในวัยเดียวกัน และทำให้มีไขมันมากเกินไป เจ็ด เพื่อรูปร่างและทรวดทรง การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังทำให้มีรูปร่างสัดส่วนที่ดี ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น แปด ลดความอยากอาหาร การออกกำลังกายจะมีส่วนช่วยในการควบคุมความรู้สึก ช่วยให้คุณลดความอยากอาหารในมื้อเย็นได้ดียิ่งขึ้น เก้า เพื่อสุขภาพ เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายแข็งแรง สิบ ช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น การออกกำลังกายจะช่วยส่งผลดีต่อเซลล์เม็ดเลือดแดงของเรา เมื่อรู้ถึงข้อดีของการออกกำลังกายกันแล้ว เรามาดูถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่า เวลาของคุณอาจจะถูกรบกวน เมื่อคุณออกกำลังกายควรพัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนที่จะเข้านอน และที่กล่าวมาทั้งหมดคือข้อดีและข้อเสียของการออกกำลังกาย เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว วัยรุ่นอย่างพวกเราจะรอช้ากันไปทำไม เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเอง มาเริ่มกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
เมื่อทุกคนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายแล้ว ครูคิดว่าพวกเราคงพร้อมจะออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว วันนี้เราไปออกกำลังกายกันเลยครับ
ขยับ อยากขอขอขยับ
สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
ขอขยับขยับกายวันละนิดชีวิตก็เปลี่ยน เช่นเคยค่ะ เจอกับเราสี่คนแบบนี้ แน่นอนว่ามีท่าบริหารร่างกายมาฝากคุณผู้ชม ให้ขยับแข้งขยับขาเพื่อคืนความสดชื่น และปลุกความแข็งแรงให้กับร่างกายคุณค่ะ
กับท่าบริหารง่ายๆค่ะ ที่คุณเองก็สามารถทำได้แล้วก็ถูกวิธีอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่โรงเรียนมูลนิธิ วัดศรีอุบลรัตนารามในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีครับ
นี่น้องๆหายไป
น้องๆสวัสดีหน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นักเรียนทำความเคารพ
โอ้ย
Thank you teacher
Thank you teacher ภาษาจีนอะไรก็ไม่รู้
เป็นเด็กวัยประถมกบกิบพอดี
อ่า
น้องๆ น่ารัก จริงๆ เราควรจะออกกำลังกายตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าอ๋อตอนโตมาแล้วค่อยออกแบบนี้จริง ๆ แล้วมันต้องต่างกันยังไงไหมคะ การออกกำลังกายกับเด็กกับผู้ใหญ่
จริงๆ คือทุกเพศทุกวัยต้องออกกำลังกาย
ครับ
อ่าโดยเฉพาะองค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดขั้นต่ำไว้
ครับ
ว่าเด็กวัยน้องเนี่ยก็คือวัยตั้งแต่วัยประถมเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีการออกกำลังกายที่เพียงพอที่จะกระตุ้นให้ร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตนะ
อ๋อ
ใช่
ฉะนั้นอาหารการกิน
สำคัญ
รวมถึงการออกกำลังกายและการพักผ่อนก็สำคัญหมด
ใช่ ครับผม
นะแล้ววันนี้เราจะมาออกกำลังกายแบบไหนครับโค้ช
คืออย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าต้องออกกำลังกายแบบแอโรบิกแอโรบิกคือออกกำลังกายแบบต่อเนื่องทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น
ครับ
นะครับอย่างน้อยวันละ ให้ถ่ายว่าน้องๆต้องออกกำลังกายวันละกี่นาที
สิบห้านาทีเปล่า
วันละหกสิบนาที
ก็คือหนึ่งชั่วโมง ออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงเปล่า
ซึ่งตอนนี้เอ่อคาบพละนี้อาจจะมีอาทิตย์ละกี่วันเรียนพละอาทิตย์กี่วันครับ
กี่ครั้งอาทิตย์ละ
ภาระอาทิตย์ละกี่วันโลก
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งสมัยหนูก็หนึ่งครั้ง
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนชุดอีกเหลือ
ใช่
สามสิบ นาที
ครูพูดอีก
ยี่สิบ นาทีเช็คชื่อ
ที่เหลือออกค่ะ
อ่าฉะนั้นอย่างที่บอกว่าตอนนี้ขั้นต่ำเราไม่ถึง
ค่ะ
เราเลยต้องมากระตุ้นการออกกำลังกายเพิ่มขึ้น
ครับ
อ่าจริงๆ คือถ้าน้องๆเล่นนี่เตยเข้าเขย่งจับอะไรก็ได้หมด
ค่ะ
ถือว่าออกกำลังหมด
ถือว่าออกกำลังกายหมด แต่วันนี้เรามาเป็น pattern นิดหนึ่งผู้ชมทางบ้านก็ทำตามได้ไม่จำเป็นต้องเป็นน้องๆนะครับ
ครับ
ตอนแรกเรา warm กันไปก่อน เดินย่ำเท้า
ทำตามทำตาม
นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าเหมือนถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเวลาไปฟิตเนสต้องขึ้นเดิน treadmill
ค่ะ
อ่าต้องเดินบนลู่วิ่ง
ใช่
ตัวเป็นแสนจริงๆไม่จำเป็น
อยู่บ้านก็ได้
อ่าไม่ต้องซื้อมาไว้ที่บ้านเอามาตากผ้าไม่จำเป็น
การทำแบบนี้ก็มีประสิทธิภาพเท่าเทียมกัน
ถูกต้องอ่าเดินยกเข่าสูงหน่อยอ่ายกเข่าสูงนะครับหายใจลึกๆ ฉะนั้นช่วงแรกนี้เดี๋ยวเราจะไม่หยุดเลย
ค่ะ
อ๋อ
เพื่อเป็นการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับ
อ่า
และการออกกำลังกายที่บอกว่าเป็นขั้นต่ำเนี่ยต้องกระตุ้นเรามากพอคือทำให้เราเหนื่อยหายใจแรงหัวใจเต้นแรง
ค่ะ
ครับ
อ๋อทำให้บริหารหัวใจด้วย
อ่า ใช่ฉะนั้นถ้าเด็กธรรมดาเนี่ยออกกำลังกายแบบเบาๆเกินไปเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะกระตุ้น
ค่ะ
อ๋
อืม
อ่าทีนี้เริ่มยากขึ้น
อ
ค่ะ
อ้าว
วิ่งยอ
ย่ำย่ำย่ำ
ย่องย่องย่อง
อ่าพยายามให้แถวอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่งั้นมันจะรวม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 กันมาอยู่ข้างหน้า
อันไหนจะแถวจะแถว
นะครับ หายใจลึกๆ
เริ่ม ค่ะ
เหมือนตอนนี้วิ่งแล้วทุกคนเริ่มอยู่ด้วยกันเริ่มจับกลุ่มเป็นก้อน
อ่าไม่งั้นจะเริ่มรวมมาด้วยกันนะครับ
อันไหนถอยหลังไปหน่อยแถวสองนิดนึง อ่า ห่างกับเพื่อนนิดนึง
ฉะนั้นวัยนี้วัยแข็งแรงอันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านทำตามได้เลือกระดับที่เหมาะสมกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้น้องๆเร็วที่สุด
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งแข่งวิ่งแข่ง
หายใจลึกๆสิบวินาทีหนึ่ง
อุ้ยมีคนตามหลังมาแล้วต้องรีบวิ่ง
สอง สามยกเข่าสูง สี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดเก้า
เก้า
สิบ
สิบโอ้โหนี่จะไปให้ย้ำย้ำเท้าอยู่ย้ำเท้าย้ำเท้า
อ่ะย้ำย้ำอย่า
ย่ำ
ให้
หยุดอย่าหยุด
เท้าอยู่อย่า
เดี๋ยวให้แฟน
อย่าหยุด
เพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดย่ำอยู่ย่ำอยู่
พันธุ์แท้น้องคนนี้โอ้ทุก
อ๋อ
กับที่ย่ำ
นะฮะ
คนจับตาดูขยันตั้งใจมาก
อยู่ก่อน
โอ้
โอ้
ย
เดินเดินย้ำเท้าเดินย้ำเท้า
ย
ย่ำอยู่ก่อนอย่าเพิ่งหยุดนะ
อ่า หายใจลึกๆหายใจลึกๆที่สุดนะที่สุดอ่าเข้าใจคำว่าที่สุดเหมือนวิ่งแข่งไหมอ่าใครทำได้ดีทำได้ได้รางวัลเป็น
ค่ะ เหมือนไหม ค่ะ
นั่น
ปีนเตรียมตัวอีกรอบหนึ่งสิบวินาที
อีกทีนึงนะ
เตรียมตัวนะวิ่งอีกรอบนึงนะ
เร็วที่สุดนะ
ค่ะ
ขยายแถวก่อนขยายแถว
ไหนไหน
ขยายแถว
อย่าโดนเพื่อนอย่า
เออ
เอามือ
โดนเพื่อน
เดี๋ยว
แตะบ่า
ห่าง
เรารวม
เพื่อนหน่อย
ห่างห่าง
กันมา
เร็ว
กัน
อ่าขยายแถว
ถ้าเป็นท่านผู้ชมทางบ้านก็แค่ลองพยายามให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอ่ะเตรียมตัวหนึ่งสองสาม
สองสามวิ่งกันเร็วเร็ว
เอาเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอาเร็ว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 
หนึ่ง สองสามสี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
เก้า
เก้าสิบโอ้โหไอ้
สิบอ่ะยังเดินอยู่ยังเดินอยู่อย่าเพิ่งหยุด
เดินอยู่เดิน
อย่าหยุด
อย่าเพิ่งหยุด
อยู่ย่ำอยู่
อย่าหยุดอย่าหยุด
เดิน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 
ย้ำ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 
หายใจลึกๆหายใจลึก
ยกมือขึ้น
ๆอ่ายกมือขึ้นยกมือขึ้นหายใจลึกๆอ่าลองพูด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองหนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่าได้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 
หนึ่งร้อยสาม
สาม
มีมีใครพูดไม่จบไหม
เดี๋ยว คือเสียงหายใจเนี่ย
ไหน
อ่า
ไหนใครหอบแล้วมีไหม
ดังกว่าเสียงพูดเมื่อกี้
ใช่ฉะนั้นถ้าใครพูดไม่จบเนี่ยแสดงว่าน้องๆยังไม่ค่อยฟิต
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเหนื่อยง่ายค่ะ
อ่าถ้าเราทำเป็นประจำเนี่ยเราจะแข็งแรงหายใจได้สบายๆอ่าต่อไปนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นก้าวเท้าไปข้างหน้าก้าวขวา
ค่ะ ค่ะ
ก้าวซ้ายตามถอยหลังก้าวขวาก้าวซ้ายตามเอาแค่นี้ก่อนวอร์มอ่านะครับเหมือนตารางเก้าช่องเลยนี่ที่โรงเรียนน้องๆมีตีไปให้ด้วย
หนึ่ง
มีพอดีเลย
ค่ะ
ใช่อ่ะขวาซ้าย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 
ขวาซ้ายขวาซ้าย
ทีนี้โอ้ยน้องๆเก่งขนาดนี้
ค่ะ
ให้ทำง่ายๆก็กระไรอยู่
นั่นไง
อ้าวเราต้องทำยังไงดี
นะครับลองลองอ่าเดี๋ยวถอยมาหยุดนะครับ
ค่ะ
ถอยก้าวเท้าขวาไปให้ไกลที่สุด
ไกลๆเลยเนาะโอ้ย ใครขายาวไหนใครขายาว
ก้าวเท้าซ้ายตามขึ้นมา
ฮึบ
อ่ะคำว่าไกลสุดเอาแค่นี้
ค่ะ
คือเราจะไม่เอาไปจนจนอยู่อย่างนี้
อ๋อ
อ่าคือเอาไปให้เรายืนทรงตัวได้
รวม
อ๋อ
ก็คือตัวไม่ล้ำไปเยอะ
ค่ะ
ส้นเท้าไม่ล้ำเข่า
ค่ะ
นะครับอ่า
ไม่ต้องถึงขนาดตัวเซนะ
ถอยขาขวาไปให้ไกลที่สุด
อ่ะถอยใกล้สุด
อ่าทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาหน้า ฉะนั้นเวลาเราถอยไปเนี่ย ขานี้ก็ยังยังมั่นคงอยู่
ค่ะ
ถอยกลับขึ้นมายืน <laughs> ก้าวเท้าขวาไป อ่ายาวๆ กลับมายืนหนึ่งถอย
โอ้
พร้อมกันพร้อมกันทำให้พร้อมกันอ่าขวา ยืน ขวาถอยขวา ยืนอ่าไปสิบครั้งหนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้า
อ่าเริ่มพร้อมเพรียง
หกเจ็ดแปดเก้า
สิบอ่าเท้าซ้ายเราต่อเนื่องเท้าซ้ายไปข้างหน้ายาวๆอ่าหนึ่งถอยซ้าย
ข้างซ้ายข้างซ้าย สอ
สอง
สา
สาม
สี่
สี่ก้าวซ้ายถอยซ้ายก้าวซ้าย
ห้า
หก
เจ็ดแปดเก้าสุดท้าย
สิบอ่าหายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆหายใจลึกๆนะครับ
หายใจลึกๆเลย เหนื่อยไหม
อ่า
เหนื่อยเหนื่อย
ต่อไป
ค่ะ
นะครับ ย่อย่อย่อขาลงไปแตะหัวเข่าอ่าย่อขาลงแตะหัวเข่าแล้วยืนแค่นี้พอย่อขาลงแตะหัวเข่ายืน
ค่ะ
ย่อขาลงแตะหัวเข่ายืนเขย่งย่อขาลงแตะหัวเข่ายืนเขย่งนะครับย่อขาลงอ่าเขย่งอ่าสิบครั้งเต็มตัวหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่
ตอนย่อลงไปเราก็ต้องหลังตรงอยู่นะคะ ไม่ก้มเนาะ
หก
เจ็ด
ย่อเข่าย่อเข่าไม่ได้ก้มตัวอ่ะย่อเข่า
ยืดหลังไว้นะ
เก้าอีกครั้งหนึ่ง
สิบอ่าโอเคพักนะครับ จริงๆ หลายคนเนี่ยไม่รู้
ค่ะ
คนเราสูงได้ต้องมีแรงกระตุ้น
อ๋อ
ฉะนั้นแรงกระตุ้นมันต้องมีแรงแรงกระแทกนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นเวลาเราย่อเนี่ยน้องๆระวังก็คือ ตอนเราย่อไปเนี่ย อย่าให้ส้นเท้าหลุดออกมา
ค่ะ
อ่า แล้วก็ดูไว้สาวๆบางคน ย่อไปอย่าให้เข่าบีบเข้าหากัน
อืมกางออกไปเลยกาง
อ่าไปเท้าชี้ไปทางไหนไปเท้าชี้ไปทางไหน เข่าเราชี้ไปทางนั้น
ค่ะ
นะครับอ่าเต็มตัวเต็มตัว
เอาแล้วนะ
ทีนี้
พร้อมไหม
จากเขย่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นกระโดด
ค่ะ กระโดดกัน
แตะเข่าปุ๊บกระโดดพอกระโดดลงมาเราต้องย่อให้มันนิ่มๆก่อนอย่าให้มีเสียงนะใคร
ค่ะ
อย่างนี้ไม่เอา
ไม่เอา
อ่าเต็มตัวย่อลงมานิ่มๆแตะเข่าหนึ่งอ่าเยี่ยมกิบสอง
ไหนไหนเสียงมาจากไหน
สามนิ่มๆสี่ ห้า
ห้า
ดี หก
หก
อย่าให้ดังอย่าให้ดัง
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า สิบหายใจลึกๆหายใจลึกๆอ่า
สิบ หายใจลึก
ถึงจะบอกว่าเรากระดูกอยากให้มันเจริญเติบโตต้องมีแรงกระแทก
ค่ะ
ครับฉะนั้น
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ต้องการให้มันกระแทกแรงขนาดนี้
เล่นบาสก็ช่วย
อ๋อ
ใช่เราต้องการให้กล้ามเนื้อเรา support แรงด้วย
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้นเดี๋ยวยากขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ
กระโดดตอนกระโดดขึ้นไปเนี่ยชูมือด้วย
อ่
อ๋อ
อ่า
า
ทีนี้แหละ
ชูมือด้วยนะ
กระโดดกระโดดชูมือ แล้วก็ย่อลง
ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
อ่า ฉะนั้นบางคนอย่าไม่ต้องกระโดดแล้วเออเอาขาขึ้นมานี่ถ่ายรูป
โอ้ เดี๋ยวเตะหน้าเพื่อนเลยนะท่านั้นอ่ะ
มันเดี๋ยวเตรียมพร้อมลงไม่ดีกระโดดขึ้นไปแล้วก็เตรียมเอาขาลง
ค่ะค่ะ
ขาตรงก่อน
อ๋อ
กระโดดขึ้นไปชูมือ
นะ
ไม่ต้องยกเข่านะ
เอาขาลง
ไม่ต้องงอเข่า
ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมตัว
มา
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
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 สอง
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 ดี
สาม
สาม
สี
ไม่เบาละครั้งนี้ไม่เบาแล้วชูมือลงเบา
่ ห้า หก
หก
ๆหายใจลึก
ชูมือสูงสูงเจ็ด
เจ็ด
ๆอ่า
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบเอาไว้แกว่งแขนไว้ก่อนแกว่งแขนไว้ก่อน
สิบ
เร็วแข่งแขนเร็วอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
หายใจลึก หายใจลึกๆท่านผู้ชมทางบ้านก็เลือกเลือกระดับได้
หายใจลึก ยกมือ
อ่าถ้าเป็นผู้สูงอายุกลัวแรงกระแทกก็แค่
ค่ะ
เบา
แกว่งแขนแล้วก็ยก
อ่าแล้ว
ๆอ่ะยกค่อยๆ
ยกส้นเท้าขึ้นแค่นั้น
ก็เขย่ง
ยกค่ะ
เองนะฮะ
ใช่หายใจลึกๆหายใจลึกๆอ่า
ค่ะ
<laughs> ต่อไปต่อไปต่อไป นะครับ ยกขาขวาขึ้นมายกขาขวาขึ้นมา
ขาขวาอยู่ไหน
ยกขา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 ขวาขาเดียว ก้มไปถ้าเป็นผู้ชมทางบ้านแตะเข่า
ค่ะ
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 น้องๆแกะเก่งแล้วแตะพื้น
แตะพื้นเลย
ขึ้นมายืนหนึ่งไม่เอาขาลงนะ สอง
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 ท่านี้ระวังเตะหน้าเพื่อนด้วยนะ
สาม
สาม สี่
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 ดีดีต่อไปต่อไป
ห้า
ห้า
ห้า หก
หกระวังหน้าเพื่อนนะค่อยไปกันหน่อยเจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
หายใจลึกๆหายใจลึก รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
คืนความ
ค่ะ
สดชื่นสู่ร่างกาย
โฟกัสนะ ทำสวยๆ เวลาก้มลงไปเนี่ยไม่ต้องแตะอ่าแล้วขึ้นมาก็ไม่เอาขาวาง
ค่ะ
ใครทำได้ต่อเนื่องสิบครั้งไม่มีลงพื้นเลยเนี่ยถือว่าเก่งมาก
พี่ให้สิบคะแนน ใครทำได้
อ่าเต็มตัวเต็มตัว อ่าหนึ่ง สองสามย่อไปสวยๆอ่าไม่ต้องแตะพื้นขึ้นมายืนหนึ่ง
หนึ่ง
ดี สองอุ้ยขาสั่นดิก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 
สอง
สาม
สาม
สี่
สี
หลัง
่
สี่
แอนไว้นะ
โอ้ใครทำได้ได้รางวัล
หลังตรงนะ
อ่าหายใจลึกๆลงหายใจเข้า
ห้าอีกนิดนึง
หก
หก
ดี
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ใครไม่เอาขาลงเลยใครไม่เอาขาลงเลย
ไหนยกมือแล้ว
อ่าตบมือเพื่อนเลยแล้วโอ้โ
เย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ห ใครทำไม่ได้กลับไปฝึกกลับไปฝึก
กลับไปฝึก
ค่ะ
ใช่
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับการออกกำลังกายที่ดีนั้นเนี่ยไม่จำเป็นนะฮะว่าจะต้องเราเป็นคนโตแล้ว หรือเป็นคนที่สูงอายุเท่านั้นนะครับแต่ว่าควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เราที่ยังจะมีแรงนะตอนเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
อ่า
กำลังดีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งจริงๆคืออย่างที่บอกว่าขั้นต่ำต้องเหนื่อยประมาณนี้หกสิบนาทีนะ
หกสิบ นาทีนะครับคุณพ่อ
ใช
ไม่จำเป็นต้องเป็น่การออกกำลังกายเป็นเล่นก็ได้
อ่าเป็นเล่นอะไรก็ได้นะครับให้ได้ออกแรงให้วิ่งให้ได้กระโดดกันนะครับทางนี้ก็เพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อสุขอนามัยแล้วก็รูปร่างที่
ค่ะ ที่ดีของน้องด้วย
ที่ดีในอนาคตนะ
อ่าใช่
ใช่แล้วจะได้สูงๆสวยๆแล้วหล่อกัน
สูงเนี่ยได้เปรียบ ถูกต้องนะครับอ่าวันนี้
เป็นไงล่ะครับนักเรียน คงออกกำลังกายกันสนุกแล้วนะครับ วันนี้ ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยในการออกกำลังกายแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ วันหน้าครูจะนำกิจกรรมการออกกำลังกาย แบบหนักๆมาให้กับนักเรียนได้ออกกำลังกายกันนะครับ แต่นักเรียนครับอย่าลืมการออกกำลังกายนั้นต้องปฏิบัติเป็นประจำและต่อเนื่องนะครับ นักเรียนจะปฏิบัติกันเฉพาะในคาบเรียนหรือชั่วโมงที่เรียนกับคุณครูนั้นมันไม่เพียงพอหรอกครับเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราได้นำกิจกรรมที่ปฏิบัติในวันนี้ไปปฏิบัติเพื่อการออกกำลังกาย อย่างประจำและต่อเนื่องและอย่าลืม นำคลิปการออกกำลังกายมาฝากคุณครูบ้างนะครับคุณครูจะคอยชมอยู่นะครับคลิปออกกำลังกายของพวกเรา สำหรับวันนี้ครูขอยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกับกิจกรรมออกกำลังกายสนุกสนุกกับครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ